สวัสดีครับ เอายังอยู่หน้างานคาราบาวเหมือนเดิม นี่วันนี้เจ้าอินทรีขาว เฮ้ยทำไมมันเดินหอบอย่างงี้วะ หัวสั่นเลย เติมเชื้อเพลิงก่อนครับ วันนี้เราน้อยไม่ได้ไปดันดินครับ เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว ฮะ เอาร้อยห้าสิบเอาร้อยห้าสิบเด้อ อ่ะกลับเลย เดี๋ยวไปเติมพี่โม่ต่อ พวงมาลัยให้จานชูไหว้รถหน่อย ฮะ เออไปใส่ขนุน เดี๋ยวไปเติมพี่โม่ต่อครับ โอ้ยไม่ทำทางให้ผมขึ้นเลยเนี่ย ไม่มีทางไปเลยต้องวิ่งอ้อมครับ นี่เปิดเอาหน้าดินประมาณหนึ่งเมตรครับ หน้าดินออกเตรียมบ่อให้ทีมงานฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเอ่อดินลึกแล้วจะหมดดินละเดี๋ยวได้มาข้ามมาเอาบ่อนี้ครับ โอ้โอ้ โอ้ ไหวผมจะไปทางไหนล่ะบัดนี้ เออ ไปทางไหนนอทีนี่ ต้องออกครับ ต้องวิ่งไปทางนี้ครับโอ้ยตายเลย เออ เติมพี่โม่ต่อ เย่แล้วครับผมไม่มีทางลงครับพี่น้อง โอ้ ไม่มีทางลงเลย เดี๋ยว วนรถก่อน ต้องพึ่งพี่สานี่แล้วครับไม่มีทางลงครับ รถดำเทปั้นปิดทางหมดแล้ว เอาตรงนี้ละ ไม่ต้องมา จานชายจะเดินมาเสยเลย เอาเดินมาอีกเดินมาอีก แจ๋ว พอ อ่ะ รับกระทิงแดงไปหนึ่งขวด
ครับ พี่ เขาคนใช้อีกไหม
ข้าวอยู่
ฝากซื้อของหน่อยวะ
ซื้ออะไร
ซื้อไอ้ที่ ไอ้วางโทรศัพท์อ่ะ ที่มันติดกระจกอ่ะ
เตะอย่างงี้นะ
ครับ
อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวซื้อมาให้
เดี๋ยวค่อยมาเอาตังค์กับผม
ครับครับ เปะโทรศัพท์ โอ้แดดร้อนจริงๆเลยวันนี้ โอ้ เกยำให้อย่างดีเลยลูกพี่ <coughs> พอพอพอ ผมไปได้แล้ว โอ้ วันนี้สมบัติย่ามาวิ่งดินอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ เขาแบ่งกันครับ แบ่งพักแบ่งพวก ฝั่งนี้จะวิ่งยากกว่าเพราะว่ามันหนืด โอ้ ทำไมได้มาวิ่งฝั่งนี้หัวหน้า ฝั่งนี้มันหนืดดินี่
มีน้ำกินบ่
ไม่มีครับ
หักต่อเหยเรียก
ไม่มีเลย มีแต่น้ำแข็งเอาไหม
เอามาอม น้ำแข็งเอามาอม
เนี่ยว่าจะออกไปซื้อน้ำเนี่ยน้ำหมดเกลี้ยงเลย
ไม่มีน้ำคิดเลย
เตือนหรือยัง น้ำมันเหลือกี่ขีด
เดี๋ยว
ขีดเดียว โอ้ ขับรถยังไงกินน้ำมันแท้ ฮะ
<laughs> เดี๋ยวตอนเที่ยงจะเรียกมันไปกินข้าวด้วย
โอ้ ขับรถอะไรกินน้ำมันแท้ สองบ่ ชุเอากี่แกลลอน หนึ่ง หนึ่งพอมั้ง ก็บ้านเติมแล้วเนาะ
นี่จะแต่ชูดซ้ายกับใคร
เหลือให้สมบัติย่าหนึ่งกิโล
น้ำบ้านแอด มีไหมทั้งขวด
มีแต่นมเอาไหม ไม่มีนะไม่มี เสบียง โอ้ดินติดปุ้งกีด้วยนี่ จานชาย ติดปุ้งกี ทำไมไม่หาอะไรมาจิ้มฟันด้วยมาจิ้มฟันอ่ะ
ว่าดาดาตัวเมียกระน้องจ้า จ้าเอ้ถ้าเปวิเจ็บได้ตู้ มันเด้งจากโยตัวเมียโยกระน้อง เล่นเหรอ ถ้าโอ้ เอ้
ถอดเสื้อทำไมนี่
ร้อนจน
โชว์รอยสักนี่ โอ้ โชว์ความเก๋าครับ กี่รอบ ฮะ ไม่ได้นับเหรอ หมดยัง น่าจะหมดแล้ว
โอ้มัดมัดมาได้
หมดแล้วได้กี่ขีดนี่ อึ๊บ หนึ่งสองสามสี่โอ้ ได้สี่ขีดพี่ สี่ขีด
ซี่เดี๋ยวซี่แรงแต่จ้าให้ ตอนเดี๋ยวเธอการโนปีโนไป
อี เรานั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวพาไปซื้อน้ำ น้ำหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เอา ทิ้งแดง พี่ วายรถด้วย
ติ้งจะเสียแกอาจารย์ชูเขาเนี่ย
สี่
เนี่ยตา
เก็บพญาตาเลย
ตี รับมานะติ่ง
นี่ <coughs> โอเค เดี๋ยวไปซื้อให้
น้ำมัน
ฮะ
น้ำ
เดี๋ยวไปซื้อก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม